สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับเดกุประกายแสง NuTTy นะฮะ <laughs> เราอยู่กันในเกม My Hero Ultra Impact กันนะครับอ่าเป็นเกมใหม่เพิ่งเปิดกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ก็นี่ฮะ ตัวละครที่ผมสุ่มได้ไปก็คือสุ่มได้ไปประมาณนี้แล้ว เออ ซึ่งเขาบอกว่านี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ ยู อาร์ นี่ ติดติด top rank นะ เออ แล้วก็วันนี้จะมาสุ่มกาชาให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็เป็นเกมแนว Turn Based นะครับ คล้ายๆ One Punch Man กับ Bleach นั่นแหละฮะ แล้วก็ภาพค่อนข้างก็โอเคนะ เป็นภาพสามมิตินะครับ ตอนตัวเกม แต่ภาพสองมิติผมมองว่าโอเคมากๆเลย นี่ฮะ เซตทีมได้อะไรได้นะ ก็จะเป็นเกม แบบเอ่อมีธาตุอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เออ แพ้ทางชนะทางกันประมาณนี้อ่ะ แล้วก็มันจะมีการกดกาชาฮะ เป็นไฮไลท์ เป็นสีสันของเกมพวกนี้แนวนี้เลยเนาะ นี่ฮะ ออไมครับ แพ็กนี้ มีออไมนะ นี่ฮะ ออไมแล้วก็ All for One นะสำหรับแพ็กนี้ แพ็กนี้มันต้องใช้ตั๋วที่เป็นสีชมพูนะ ซึ่งตอนนี้เล่นไปก็ได้แค่ห้าตั๋วนะ อนาคตน่าจะมีแบบ หรือว่าเล่นไปเรื่อยๆอาจจะได้ของรางวัลมานะ แต่อันนี้ผมรีบรีบมาทำคลิป ก็เลยจะมาสุ่มแพ็คนี้ครับ แพ็คนี้เป็นแพ็ค พวก ตัว ยู อาร์ ที่เป็นแบบพวกนี่ฮะเดกุ มิโดริยะนะ อิซุกุ ระดับ ยู อาร์ นะครับ แล้วก็มีนี่ฮะคิริชิมะคิริชิมะออไมนะครับ เอนไดเวอร์ก็มานะฮะ แล้วก็ โทมุระชิงารากินะครับชิงารากิตัวร้ายของเรา แล้วก็โอเวอร์ฮอร์นะ อันนี้ผมนึกถึงน้องที่ทำงานเลยตัวชอบตัวนี้มากนะฮะโอเวอร์ฮอร์นะฮะอ่ะเราไปสุ่มกันดีกว่าฮะ เพราะว่าสุ่มครั้งแรกสิบ สิบตั๋วเนี่ย ใช้ห้าร้อยเพชรนะฮะ ซึ่งผมมีพันสองเออ ไป ดูกันดีกว่าครับว่าผมจะได้ตัวอะไร ไปครับห้าร้อยเพชรจัดไป แล้วแบบแอนิเมชันก็อลังการงานสร้างนะครับเนี่ยมันแถบบอก for start นี่มาครับชาร์จพลังกันมา เป็นแบบ อืม เป็นแบบที่มันสู้กันในเรื่องนะ แต่ภาพมันภาพมันแบบมันจะเป็นสามมิตินะตอนสู้กัน เออ แต่ภาพสองมิติเนี่ยโอเคมากๆเลยสำหรับภาพสองมิตินะฮะ ภาพสามมิติมันจะดูแปลกตาไปนิดนึงเพราะว่ามันเป็นตัวเหมือนตัวเด็กๆสู้กันนะ เออเนี่ยฮะโอ้โหดูความอลังการมันนี่ได้เทสึนะเทสึ เฮ้ย ได้มิริโอเฮ้ยมิริโอนี่น้องคนนั้นที่ผมบอกเขาก็ชอบนะ คนที่ ชวนผมดู My Hero เนี่ยนะฮะเขาชอบตัวนี้มากเลยนะ เดี๋ยวแคปหน้าจอไปบอกเขาก่อน ชวนชวนน้องเขาเล่นด้วย เออมิ มิริโอนะมิริโอตัวทะลุทุกอย่างนะ เฮ้ยแล้วก็ได้ภาพมานะฮะอันนี้น่าจะเป็นภาพนะภาพเฮ้ยได้มิริโอซ้ำด้วยเอาเรื่องนะแล้วน่าจะเป็นภาพภาพภาพอีกแล้วเหรอโอเค มิชิมะร่างธรรมดาโอ้ยมิริโอมาเยอะจัด เฮ้ยอันนี้ก็น่าจะภาพนะเฮ้ยสุดยอดได้ SR นะครับมิริโอ SR โอเคสวยงามนี่ฮะเฮ้ยสำหรับกาชาครั้งแรกผม work กว่านะได้ได้ UR มาสองตัวค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวนะฮะเออไหนดูดูไม่ได้แล้วใช่ไหมโอเคมาอันนี้สุ่มต่อได้อีกนะอ่ะสุ่มต่อเลยดีกว่าครับสุ่มต่อเลยดีกว่ามา <laughs> โอ้โหอย่างชอบเลยอ่ามัน skip ได้ไหมเนี่ย tap to start อ๋อ skip ได้นี่ไงโอเครูปภาพนะรูปภาพอีกแล้วชิชิมะออไมเอบาคุโกนะมิริโอฮ่านี่ระดับ เอส ไอ นะฮะเคนโดนะฮะนี่ชอบตัวนี้มากเลยโอเคชิมะอีกแล้วมิโดริยะร่าง เอส อาร์ ร่างทำกับข้าวนะฮะโอเคผมเกลือนะเกลือเกลือแต่ก็โอเคอยู่โอเคอยู่คือผมมี UR สองตัวอยู่แล้วไงก็เลยค่อนข้างที่จะน่าจะเล่นเล่นได้เล่นได้ดีอยู่นะเล่นได้ดีอยู่นะนี่
予習と寝る前の鍛錬と。よし、もうひと踏ん張り。
นี่ฮะตัวละครโหมากันพึบพลับมากันพึบพลับโอเคแล้วมันจะมี memory นะที่ผมบอกเป็นรูปภาพนะฮะแล้วก็ wallpaper นะครับ wallpaper สามารถเปลี่ยนได้นะอ่าสวยงามเฮ้ยชอบมิริโอร่างนี้ว่ะเดี๋ยวนะเอาเอาออกก่อนมิริโอถ้าถ้าเซตไว้อย่างนี้มันจะขึ้นไหมเอ้ยขึ้นว่ะโคตรเอาโคตรเอาสวยอยู่สวยอยู่แต่ว่า UR มันเคลื่อนไหวว่ะใช่ไหมเออมันเคลื่อนไหวว่ะไหนลองดูอันนี้สิโอ้โหนึกว่าจะเด้งนึกว่าจะเด้งดึงไม่เด้งดึงนะโอเคโอเคสำหรับ gameplay นะอ่ะพาไปดู gameplay หน่อยพาไปดู gameplay ก็กดที่ quest ครับแล้วก็จะมี main quest นะครับก็เล่นตามปกติเลยฮะนี่มันเก็บดาวเหมือนเหมือน One Punch เลยฮะอะไรอะลองดูลองดูไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะโอเคเขาก็จะสอนนะสอนไปก็เฮ้ยมี login ด้วยอะไรเนี่ยอ๋อ rank หก rank สามนี่คืออะไรโอเคเรา start quest เลยดีกว่าคืออะไรไม่รู้นี่เราเซตพลังแบบ auto ได้ด้วยนะเรากดอนี่ฮะเขาก็เซตมาให้นี่เป็น SR ที่สุ่มมาตะกี้นี้นะเป็นตัว sup นะฮะเป็นตัว sup ไปครับลองดูเล่นยังไง <laughs> Beat Team นะครับนี่ฮะภาพประมาณนี้เลยฮะ gameplay
負けられない。絶対に勝つんだ。
สวยนะฮะสวยเอาเรื่องอยู่นะฮะไปครับนี่ฮะมันก็จะเป็นแบบ turn based เนี่ย start turn เราก็สามารถเลือกเลือก skill ได้นะเนี่ยเลือก skill ได้เป็น chain ของมัน ถ้าใครเคยเล่นยูกิก็จะกด chain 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 แบบที่เป็นการ์ดกับดักทำงานการ์ดเวทมนต์ทำงานอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็น chain chain ของ skill นะ มันจะมี tab ด้วย เออ ต้องกด tab ผมลืมไป เนี่ย tab ปุ๊บแต่ผม miss ทางหามันเลย โอเค เออ มันต้องกด tab ด้วย ตอนแรกที่มันสอนนะฮะ มันต้อง ตอนที่มันรวบรวม skill เราต้องกด tab ข้างล่างที่มันบอกนะฮะ อ่ะโอเคไม่มี skill ใช้แล้วก็ต่อยธรรมดาไป นะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อยฮะ ชนะกันไป ก็จะมี auto ด้วยนะ ที่เห็นข้างบนนะฮะ
オールマイトに
เรียบร้อยฮะ Quest clear
少しは近づけたかな。
สามดาวเต็มมา สวยงาม แล้วก็เซิร์ฟนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเลือกเซิร์ฟกันยังไงนะฮะ ก็ถ้าใครรู้ก็แนะนำทีนะฮะ <laughs> ว่าเลือกเซิร์ฟยังไงนะฮะกำลังคุยกับพี่บัสกับกายอยู่เลยนะฮะว่าจะจะเล่นกันจะเล่นกันนะ จะเล่นกันเออ
予習と寝る前の鍛錬と。
ก็รอติดตามกันต่อไปฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
もうひと踏ん張り。
บ๊ายบาย สวัสดีครับ